โอนเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินตอมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความทุกข์ จริงคือมันเป็นยาเสพติดยาเสพติดถูกประเภทก็จับหมดก็จับมากจากกันนะกันนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเจียนอยู่ทักที จับตัง มากมันไม่ไหลแรงยันหูแดงแปลงไปกันเลยมันได้แต่ขึ้นไม่ขึ้นมาได้กินหรอกฮะ อ๋อ ไม่ได้แรงปลื้อ กูยันมากแม่เท้าไปดูหนุ่มมูขี้ปลาแต่ตุ้นเรือน ท่านรุนแรงว่าตอม อ่า ทำในปนันที่กูมากระได้ กูเตรียมรู้ไม่ได้ จับระกันนะมาก คือนู่นกวางกูนะนู่นนะ คือตมเนี่ยมันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งมาพลัดจะไปตามเท้าโอ้ มากเข้าใจไหมเป็ดนั้นเวนจี้อยู่ในแหน่งนะ คือไม่ใจต่ำไอ้วิ่งหมายพลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ถึงว่าตมตม ไอ้ได้ก็ตมตม ตมตมนี่เออ ตั้งแต่ปุ้ง แต่ว่าดีมันเนี่ยพอกินตำตำใจละไป จอยเวลาตัดยางก็กินถึงไม่ต้องจัดเจียง เดินไปเล็บตั้งดูดื้อแปลมแปลมแปลมละละจอละละจอ ไอ้รถเหลืองไอ้นั่น ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยก้อย ไอ้ร้อยตัวจับก็ก้อยมือกีตาร์ ดังหมอกระจายข้าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะเจอรุ่นในรักกันเท่าแก่ตาย อ่านดูตกใจหมวยไม่ได้ตัวรับดังสิ ยกอยู่กล้องนี่รุ่นนั้นกันเท่าไอ้ไต รอยเหอะ ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่าต้มนั้นกินเฉยๆได้แต่ก็ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตรายแต่จะต้มจะไร มากเกี่ยว ไอ้นี่มันพิษพิษเตะจื้อจน ซอยเด็กมันต้มต้มปล่อยไรปล่อยรูปไปออกข้าว แต่ตอนน้ำต้มไม่ดังที่รูออกข้าวให้เตือนขึ้นใจอ่ะ มีการจับน้ำต้มได้ที่สามจังหวัดภาคใต้พบหม้อหนึ่งลูกแค่ไปกระต้มครึ่งจอบยาไอ้สองลำใส่ยากันยุงตอนนั้นตอนนี้เพราะนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นแต่ก็ไปบอกว่าใช่ได้กี่ยางเลยมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เมื่อไรการจีหมา ไอ้เด็กมันนี่ไม่ต้องเปลือ ตึงไอ้ข้าวกับเมื่อโจมการโจรกรรมรถพี่น้องครับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายในสองนาทีเดี๋ยวผมจะจับลงภาพไปดูนะครับต่อใจตรงตรงนี้นะครับโอเคควงมาเขียนตรงนั้นแป๊บเดียวหาหามไปได้เลยจะหยุดไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูไปยำน้ำอ่า แรกจากนั้น ทีนี้ชื่อมันต้องให้ชัดเจนอ่านเนื้อ คุณแรกงานกว้างนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนชื่อวัฒนธรรมคือหนังตะลุงมโนราคนจะมีตัวตัดมีอินเทอร์เน็ตมีวิทยุหนังตะลุงโนราคือเป็นชื่อให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนที่ไม่ชอบหนังตะลุงมโนราก็ลองน้องๆปีๆก็ตั้งแต่คนที่ได้ไม่ได้เลยอย่าหลบลู่ดูถูก คนหลบลู่ที่ละปาวัฒนธรรมฝากเราถือว่าคนผู้นั้นไม่รักมาตุภูมิเป็นดินเกิดบรรพบุรุษจะต้องเชื่อใจวิญญาณจะต้องเชื่อใจว่าลูกหลานเมนคุณค่านั่นเออเราไม่ชอบเราไม่ได้ไม่ว่าเราอย่าไปได้อย่าไปดูถูกพี่น้องของตรงนี้เราจำกันผมตามเวลาแม่เท่าค่ายอยากค่ายหรือเราค่ายนี่เราไปโต้กันได้จากอย่างเราบนถูหม้อล็อกมันให้ไหม มันต้องรู้หม้อนั่งหรือหม้อรูราเราคนตายไม่รักไม่ชอบไม่ว่าจะอยากจะนั้นนะที่นะไม่ปังหัวกู น้องจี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  น้องจี น้องจีคนเดียวของพี่เอ้ย ยิ้มเลยเว้ยดูจี กี่ได้ตึงกินตึงน้องจี ตอน